คุณรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่เราเรียกกันว่าพริกไทย ความจริงแล้วมันไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศไทยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องรู้แล้วเหยียบไว้กันอีกเช่นเคย ช่องที่จะพาทุกคนไปท่องโลกกว้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ ความลับ หรือเรื่องที่คุณยังไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งใน อี พี นี้เราจะมาพูดถึงพริกไทยค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าคะว่าเจ้าพริกไทยเนี่ยมันไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้แอร์จะพาทุกคนไปไขความลับของพริกไทย ว่ามันมีที่มาจากไหน แล้วทำไมถึงได้ชื่อว่าพริกไทย ทั้งๆที่ไม่ได้มีแหล่งกำเนิดในประเทศไทย เอาล่ะ ทุกคนพร้อมจะท่องโลกกว้างแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย สามพัน ปีก่อน พริกไทยถือว่าเป็นเครื่องเทศที่สำคัญที่สุดในโลกมาโดยตลอดเลยค่ะ การเพาะปลูกพริกไทยเริ่มต้นขึ้นในแถบตอนใต้ของเทือกเขาคาด ในรัฐเกละ ประเทศอินเดีย ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอินเดียก็มีการเพาะปลูกพริกไทยอยู่สองสายพันธุ์ด้วยกัน นั่นก็คือพริกไทยยาวที่ปลูกทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย และพริกไทยดำปลูกทางตะวันตกเฉียงใต้ของอินเดียค่ะ แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าประเทศอื่นๆ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาพริกไทยยาวกันสักเท่าไหร่แล้ว เพราะณปัจจุบันนี้ความนิยมของพริกไทยยาวก็ลดลงไปมาก ที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็จะเป็นพริกไทยขาวและพริกไทยดำเสียมากกว่าค่ะ แต่ในประเทศไทยพริกไทยยาวที่เราพูดถึง นั่นก็คือดีปลีที่คนไทยรู้จักนั่นเองค่ะ เมื่อ สามพัน ปีก่อน ในตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการค้าระหว่างประเทศเกิดขึ้นแล้ว และในไม่ช้าพ่อค้าที่ได้เดินทางไปยังอินเดียก็ได้นำพริกไทยกลับมา แล้วนำมันเข้าไปสู่เกาะใหญ่ๆของอินโดนีเซีย จากนั้นพริกไทยก็เริ่มแพร่กระจายออกไปหลายๆประเทศทั่วโลก สรุปว่าที่พริกไทยได้แพร่หลายไปทั่วโลก นั่นก็เป็นเพราะพ่อค้านี่แหละค่ะ โดยตอนนั้นเนี่ยพริกไทยยาว ถือว่าเป็นพริกไทยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโรมเลยนะคะ เพราะเนื่องจากมันมีความเผ็ดร้อนมากกว่า ในขณะที่พริกไทยดำก็มาแพร่หลายในยุโรปกลาง เพราะหาซื้อได้ง่ายนั่นเองค่ะ นอกจากอินเดียจะมีการใช้พริกไทยในการทำอาหารแล้ว คนอินเดียในสมัยนั้นยังเอาพริกไทยมาทำเป็นยา เพื่อใช้ในทางการแพทย์ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังพบหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยว่า ประเทศจีนในสมัยราชวงศ์ฮั่นและราชวงศ์ถัง ก็มีการซื้อขายพริกไทยจากประเทศอินเดียเข้ามาด้วยล่ะค่ะ ตอนแรกพริกไทยอาจถูกนำเข้ามาในประเทศจีนเพื่อใช้เป็นยาเท่านั้น แต่ในเวลาต่อมาชาวจีนก็ใช้พริกไทยในการทำอาหารด้วยเหมือนกันค่ะ เมื่อชาวอาหรับทานอาหารที่มีพริกไทยเป็นส่วนประกอบ พวกเขาก็รู้สึกว่านี่แหละคือรสชาติที่พวกเขาตามหา กลิ่นที่ฉุนและรสชาติที่เผ็ดร้อนทำให้ชาวอาหรับถูกอกถูกใจพริกไทยกันยกใหญ่ ชาวอาหรับจึงตัดสินใจนำพริกไทยกลับไปและเอาไปขายต่อให้กับชาวอียิปต์โดยไม่ได้บอกถึงถิ่นกำเนิดหรือที่มาที่ไปของพริกไทยแต่อย่างใดเลยค่ะ ที่พวกเขาทำแบบนั้นเหตุผลก็คือพวกเขาต้องการที่จะผูกขาดการค้าแต่เพียงผู้เดียวนั่นเอง พูดให้เข้าใจง่ายๆคือถ้าเธออยากได้เธอก็ต้องมาซื้อที่ฉันเท่านั้นเลยจ้ะ การที่ชาวอาหรับทำแบบนี้มันก็ส่งผลทำให้พริกไทยในสมัยนั้นมีราคาแพงมาก มากซะจนถูกขนานนามว่าพริกไทยเนี่ยเปรียบเสมือนทองคำเลยทีเดียว ซึ่งในเวลานั้นผู้ที่มีโอกาสได้ใช้พริกไทยก็จะมีแต่พวกชนชั้นสูงเท่านั้นแหละค่ะ อ้อแล้วอีกอย่างคือตอนนั้นพริกไทยยังเป็นเครื่องบ่งบอกสถานะความร่ำรวยด้วยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนั้นใครมีพริกไทยอยู่ในครอบครองก็ต้องเรียกว่าท่านเศรษฐีกันเลยล่ะค่ะ ในยุโรปเองพริกไทยเริ่มใช้กันอย่างแพร่หลายก็ตอนหลังจากพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ยกทัพมาบุกอินเดีย แล้วได้นำพริกไทยกลับไปยังยุโรปด้วย พอคนยุโรปได้ลิ้มรสของเจ้าพริกไทยเท่านั้นล่ะค่ะ พวกเขาเนี่ยก็ถึงกับต้องร้องว้าว จากนั้นประชากรชาวยุโรปก็มีความต้องการพริกไทยมากขึ้น และพอชาวอาหรับรู้เรื่องเนี่ยพวกเขาก็ได้โอกาสสิคะ คนที่เป็นพ่อค้าชาวอาหรับเนี่ยจึงมีความคิดที่จะขยายแผนการค้า โดยพวกเขาก็ได้ค้าขายพริกไทยผ่านประเทศอียิปต์ไปจนถึงกรุงโรม และร่วมมือกับพ่อค้าชาวโรมันผูกขาดการค้ากัน นั่นจึงทำให้โรมกลายเป็นศูนย์กลางการค้าพริกไทยในยุโรปไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนประเทศไทยของเรานั้นพริกไทยถูกนำเข้ามาในช่วงสมัยอยุธยาค่ะ ช่วงนั้นประเทศไทยเริ่มมีการค้าขายกับชาวต่างชาติมากขึ้น และเดิมทีเนี่ยพริกไทยมันถูกเรียกว่าพริกเฉยๆค่ะ แต่เมื่อมีพริกเม็ดสีแดงเข้ามามันจึงถูกเปลี่ยนชื่อเป็นพริกไทยเพื่อที่คนไทยจะได้ไม่สับสนนั่นเองค่ะ แหมคนไทยในสมัยนั้นก็ไม่ยอมเปลี่ยนชื่อซะด้วยนะ แต่กลับเติมคำว่าไทยเข้าไปแทนช่างคิดจริงๆนะคะเนี่ย เรารู้แหล่งกำเนิดที่มาของพริกไทยกันไปแล้วงั้นต่อมาเรามาดูสรรพคุณของมันกันบ้างดีกว่าค่ะ ข้อแรกขับลมในลำไส้ขับลมในท้อง สอง แก้ปวดท้อง สาม แก้ลมวิงเวียน สี่ ช่วยย่อยอาหาร ห้า แก้เสมหะแก้ไอ หก บำรุงธาตุ เจ็ด ช่วยให้เจริญอาหาร แปด ขับเหงื่อลดความร้อนในร่างกาย เก้า ช่วยขับปัสสาวะ สิบ ช่วยลดความอ้วน พริกไทยดำสามารถช่วยลดความอ้วนได้ เนื่องจากในพริกไทยดำมีส่วนประกอบของสารไพเพอรีน ซึ่งเจ้าสารนี้มันมีหน้าที่ช่วยในการควบคุมการก่อตัวของเซลล์ไขมันใหม่ให้ลดลง พร้อมกับทำลายเซลล์ไขมันเก่าที่สะสมอยู่ภายในร่างกายให้มีจำนวนลดลงและกลับมาอ้วนได้ยากขึ้น และไพเพอรีนยังเข้าไปกระตุ้นการหลั่งของกรดในกระเพาะอาหารทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานที่ได้รับจากการกินอาหารไปใช้ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น และมันทำให้ไม่เกิดการสะสมของไขมัน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดความอ้วนได้ยังไงล่ะคะ เห็นเม็ดเล็กๆแบบนี้ประโยชน์เพียบเลยนะคะเนี่ย วันนี้เราก็ได้ความรู้กันไปพอสมควรแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อความรู้นี้ไปให้กับคนรอบข้างของคุณกันได้นะคะ แล้ว อี พี หน้าจะเป็นสาระความรู้ในเรื่องของอะไร อย่าลืมติดตามกันนะ วันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปหาพริกไทยทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ